สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแต่งหน้ากันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเอวาก็กำลังกินข้าวกับผัดหมี่ดาเพิ่งกินเสร็จนะคะ วัน นี้
This is my last bowl
อือฮึ เนี่ย เดี๋
because I ate a lot already.
ยวให้ดูน้องเอวาแป๊บนึง สวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะ ไม่ต้องพูดหรอกลูกแค่ยกมือไหว้ก็พอ
สวัสดีค่ะ
เออ นะคะ ผัดหมี่ให้น้องเอวา วันนี้ยังไม่มีบุ๊กนะคะ วันนี้ยังไม่มีบุ๊ก <coughs> ยังไม่มีลูกค้าบุ๊กแต่ว่าก็ดูข่าวนะคะ ดูข่าวติดตามความเคลื่อนไหวในไลฟ์นะคะ ในไลฟ์ ติดตาม วันนี้ยังไม่มีบุ๊กแต่ว่าก็จะไปอยู่ร้านสักช่วงเช้าจนถึงบ่ายสองบ่ายสามนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสดาก็จะทำผมนะคะ เพราะว่ากกงอก มีแต่งอกเต็มเลยนะคะ ก็เลยว่าจะทำกกงอก คงไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ตอนกกงอก มันจะดู ไม่เรียบร้อย ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นไปได้ก็จะถ่ายให้ดู ถ้าถ่ายให้ดูก็แล้วแต่สถานการณ์ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะพรุ่งนี้ วันนี้ You need to shampoo your hair. I think I need to do my hair color.
You want me to do it for you?
No, it's gonna be messy on
Wait, did you say yes?
thing.
Yeah, you said yes, didn't you? Yeah. You said yeah, didn't you?
No.
Wait, I think you said yes. Wait.
It's gonna be everywhere, sweetie.
Yes. <laughs> Stop making me laugh. Now it's still on me.
วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่งหน้าไปด้วยแล้วคุยกันไปด้วย
Bro, it's wet on me.
เอาไปไว้ในอันนั้นแหละ อันนั้นนะซิงค์อันนี้ก็ข้างนอกคิทเช่นเนี้ย please
Yeah. So we can eat it tomorrow.
เนี่ย we'll see.
And guys, we're gonna, and I'm gonna do more avocado now. So
ไปลูกเอาไป เก็บ ก่อน
you can watch it if you want.
ไปเก็บก่อน
Oh my god.
ตอนแรกว่าจะยังไม่เข้าร้านนะคะ แต่ดูเหมือนแบบว่าเผื่อ รีบเร่งนะคะ ก็เลยว่าจะแต่งหน้าแล้วก็จะเข้าร้านเลยนะคะ กินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่อยากให้มันรีบเร่งนะคะ เดี๋ยวไปอยู่ร้านสักบ่ายสองบ่ายสามถ้าไม่มีบุ๊กก็ค่อยกลับมานะ คะ
And guys, my mom made a bunch of fruit.
เอาเดี๋ยวเราเอานี้ไป ที่ร้าน ยูก็สามารถกินได้เนาะ เอาไปเก็บก่อนนะลูก please ไทยได้ครับ
Okay.
เดี๋ยวมันมีไปคลีนเลยเธอ
That's good.
ไม่เน้นเยอะนะคะวันนี้
I try my best. I try my best to do this.
วันนี้มีพี่คนไทยนะคะเอาน้ำกับขนมมาให้เป็นน้ำแฟนต้านะคะ พี่คนไทย พี่เขาก็เมตตาเนาะ
Two Fanta bottles.
กับขนมมาให้น้องเอวามาให้กิน บอกตอนเที่ยงจะตำแตงมาให้กินด้วยว่างี้ โอ้ขอบคุณหลายๆอือฮึ
And Mommy, do you know them like Chris? Like, how did she know I love them? I love the blue one more.
I think she like it too. ดาก็เลยเอาพอดีดามีผลไม้นะคะ ก็เลยเอาผลไม้แบ่งให้พี่เขา เกรงใจพี่เขานะคะ เพราะว่าพี่เขาก็ไม่ได้ทำงานแล้ว เพราะว่าขนาดตัวดาเองก็ต้อง ประหยัดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
And guys, we're going to do some more.
Hello, may can I help? Yeah, will be about 10:30. Okay, see you. Thank you. Bye bye. สรุปเราก็มี
And guys, we're gonna do more dressing up now. And Ava.
Not now. Where the Can you pack your put laptop in the bag as well, sweetie? We have to go to the salon soon. พอดีมีลูกค้าเพิ่มมา10:30นะคะ Can you pack your ไอ้นั่นเลยลูก Pack your stuff in the bag นะลูก The laptop.
คือไม่มี book นะคะ แต่ลูกค้าโทรมา
<gasps> Mommy!
อย่าเล่นนะ ลูก
Is this starting to grow now?
Yeah, don't touch it, yeah.
No, I'm just pointing at it.
ผักกำลังเป็นนะคะ
<gasps> Mommy!
ผักกำลังเป็น
That one's growing even more!
Yeah. ดาปลูกพริกปลูกผัก
Wait, wait.
มีถั่ว
Let me see which one it is.
ฝักยาว มีมะเขือม่วง แล้วก็มีใบกะเพรา ใบแมงลัก ใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Guys, it's starting to grow now!
ก็เลยแบบ น้องเอวาก็ตื่นเต้น Can you start to pack please? เดี๋ยว we go แล้ว ตอนนี้ประมาณเกือบ14โมง10โมงเช้านะคะ เดี๋ยวลูกค้าคนแรก10โมงครึ่งอีกครึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่มีอะไรมากจะแต่งเสร็จแล้วแหละ Take off the charger ด้วยนะลูก Can you switch off the lighting ก่อน Thank you.
And I'm gonna bring my iPad too.
Yeah.
Because it has Avatar World and I want to try and make my own house.
ตอนนี้
Even though I can't update it, so I'm just changing it.
ดากำลังเก็บเงินอยู่นะคะ เก็บเงินไว้จะไปทำบุญ
Okay.
เพราะว่าจริงๆแล้วอยากจองต้นผ้าป่า
Is it more better to keep it on or like take it off?
No, take it out, please. มาเอานี้มาให้มามี
Is that the lucky numbers
Yeah.
or phone numbers?
Careful. แล้วก็ take the charger out as well, yeah, please. แล้วก็ can you switch have you switch off the thingy
Nothing.
ไอ้นั่นน่ะ switch off have you switch off the
Yeah, no, it's already switched off.
โอเค ใส่ดีๆ ลูกไหนดูมันมีแค่อันนี้ไปเอาไอ้ charger มาใส่ด้วยลูกไปเดี๋ยวช่วยน้องเก็บอันนี้แป๊บนึงเพราะว่ามัน
Because I'm pretty bad at doing it.
ของ เดี๋ยวมันแตกนะคะ ของราคาแพง
It's because I'm bad at doing it.
โอเค
We're gonna bring the Google
Do you want this or not?
No.
ถ้างั้นมะหมี่จะคงต้องทิ้งแล้วมั้ง จะเก็บไว้ไหม
No. It look old. Look at it.
แล้วอันนี้ ล่ะ
Look at it.
อันนี้บิซาว่าใช่ไหม
Oh.
ถ้างั้นอันนี้เอานี้ไปไว้ยกไปไว้ข้างนอกเลยลูก
Oh.
กินได้แต่ว่าเขาไม่อยากกินนะคะ
Oh.
ผลไม้
It looks strange.
มันดูไอ้นี่ โอเค
Oh my god. Now where's my iPad?
Where your iPad ลูก
I think it's upstairs.
Yeah. Make sure close your room properly, yeah.
Yeah, Do you see me behind?
ฮะ
You see me behind now on the camera.
Yeah. เดี๋ยวจะรีบแต่งหน้านะคะ ไปเปิดร้านเอาไว้แล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมีลูกค้าบุ๊กเช้า 10:30 1 ชั่วโมง เดี๋ยวถ้าว่างก็จะโหลดนะคะ โหลดอาจจะโหลดช้าหน่อย อาจจะโหลดช่วงบ่าย ไม่ได้ตัดต่ออะไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ตัวหนังสืออะไร เพราะว่าคลิปมันนาน เวลาคลิปมันนานแล้ว ยิ่งถ้าเราไปใส่ตัวหนังสือเพิ่มอะไรเพิ่ม ดาไม่ได้ตัดต่อในเว็บนะคะ ก็ต้องอัปโหลดอีก โทรศัพท์ก็ memory เต็มนะคะ ทั้งสองเครื่องก็พยายามจะลบออกเลยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นดาก็จะลบออกเลย อันไหนจะไม่จำเป็นก็ลบออก ข่าวก็คือกู้ภัยชาวต่างชาติต้องกลับนะคะ ต้องกลับวันนี้นะคะ ก็น่าเสียดาย เพราะว่าเขาต้องไปช่วยที่พม่าต่อ เพราะว่าที่ไทยเขาหาหลายวันแล้วนะคะ เป็นอาทิตย์แล้ว แล้วอย่างหนึ่งเขาทางโน้นเขาก็ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ทางพม่าว่ามีคนเสียชีวิตเยอะ ทางรัฐบาลไม่ต้องการเปิดเผยว่าเป็นประเทศไหนนะคะกับ คือตอนนี้ก็ที่ร้านนะคะ ยังไม่มีบุ๊กแต่ว่าวันนี้มีลูกค้าโทรมาแล้ว แล้วก็มีบุ๊กหนึ่งคน แล้วก็จะมาอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็เลยจะรีบแต่งหน้านะคะ แล้วก็เข้าร้านเลย เราจะเก็บเงินเพื่อที่จะเอาไปทำบุญที่วัดนะคะ เก็บเงินไปทำบุญที่วัดพอพีเดซี่
Bruh, I almost had a heart attack, bruh.
ไปเอารองเท้ามาใส่เลยลูก รองเท้าอยู่อ่ะ
Let me see what the problem is. I couldn't see my iPad. Daddy!
Can you find your iPad?
No, I can't find it.
When the last time you used it? It's in the kitchen or not? ไปเดินหาสิลูก
Okay.
Bro, he's human. It's just a neighbor.
อ๋อ
Just going in this shed.
Do you want
Daisy, you're gonna fall down.
it's around here not sweetie your iPad or
Mommy!
leave her sweetie she might be want to go we too.
Daisy's not going for a wee.
It's okay leave in the
She's just having a go at the neighbor.
out. Yes, okay. Go look around here. Do you see your iPad in here? แล้วก็ the basket ล่ะ
Because
the basket เห็นไหมอะ Underneath of the basket or you live in a salon or not?
I think I left it at the salon, but like, Mommy, seriously, we have to start doing this.
Mommy don't have time at the moment.
If we're not gonna do it, then can I like use it
No, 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 no,
to draw things?
no, no, no. That's for your Thai language. You do you got so many paper to draw with, but not this one, sweetie.
I'm just looking at the pictures. Right, guys, all my parents buy is just paper.
เออเออเออวางดีๆลูกไม่ได้วางอย่างนั้น Put it down like your paper นะลูกเออเดี๋ยวมันจะแน่นมันจะพัง Your paper เอาไอ้ basket วางไว้ down here ก็ได้ลูกเดี๋ยว mommy จะเอาไปเออนั่นแหละเดี๋ยว mommy จะเอาไป ต้องมีตะกร้าถือตะกร้าเอาไปติดตัวนะคะ เพราะว่าเป็นตะกร้าหมากตะกร้าใส่กับพงกับข้าว
Mommy, I really, really want to use the mouse.
You เอาไปสิลูก เอาใส่ในกระเป๋าไปหรือว่าใส่ในตะกร้าไปก็ได้
We'll just put it in the basket
คลิปนี้ก็ไม่มี
because the purple bag is already so tight.
สาระอะไรมากมายนะคะทำไม อ๋อ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ารีบร้อนด้วย รีบร้อน
So pretty.
ไป put shoes on ไปลูกปะ put jacket on
Mommy, your hair is not straight. It has like little hair thingies.
ไม่เป็นไรลูก
And I can for sure see.
ไปใส่รองเท้าไว้ you นะ the one นะ really slow than mommy
I literally saw eight
ไป put shoes on ไปลูก ปะ
grey hair strips.
Please put shoes on พอดีเขาใส่รองเท้าช้านะคะ ใส่รองเท้าเลยลูก put shoes on แล้วก็ put jacket on รอ mommy
Okay.
Do we have muku drink?
Yeah, but you're not having mine. This is mine. You can take the last one. Or I.
คลิปนี้ก็จะยาวไม่มีสาระอะไรมากมาย ดาจะไม่แปะลิงก์นะคะ ก็คือถ่ายธรรมดา แล้วก็ขอบคุณพี่คนไทยเขาเอาขนมให้น้องเอวาด้วยนะคะ เรียบร้อยติดขนตา Put shoes on เลยลูก Put jacket on มัมมี่จะเสร็จแล้ว
Guys, why I take so long is because I have to tie my shoes. Because I always take it off because it's hard to put it on.
พอดีดามีเสื้อนวดใส่เอาไว้ที่ร้านนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเอาเสื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนใส่ตัวนั้น ที่ไม่ได้ใส่ไปเลยเพราะว่า ต้องถอดอยู่ดี ต้องถอดเสื้อออก
Remember me.
เปลี่ยน
The one
ลูกค้าวัยเกษียณนะคะ คนนี้ไม่มานานแล้วเนาะ
Daisy, why do you always go in there? Come on.
Leave her ลูก
Lizzie.
leave her
She's going in the shoe thing. Where the door is.
อ๋อ
What if the door opens when she runs out?
โอเค
I know you want shoes, but that's dangerous.
เรียบร้อยแล้วนะคะ
I don't know, but she always sniffs shoes for a reason.
โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย